Straight up. twenty-one.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรานะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ มาชมที่สวนคุณลุงนะครับ ก็จะเป็นต้นตานีด่างนะครับ นี่นะครับ ลักษณะของลำต้นนะครับ ก็ลำต้นจะสูงประมาณ สี่ เมตรนะครับ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางลำต้นนะครับ มากกว่า สิบห้า เซนติเมตรนะครับ สีของกาบลำต้นนะครับ ด้านนอกจะมีสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็มีเส้นริ้วด่างขาวนะครับ ชัดเจนนะครับ มีปิ้นมีปิ้นดำนะครับ มีปิ้นดำเล็กน้อยนะฮะ มีนวลสีนวลชัดเจนนะครับ กาบด้านในสีเขียวนะครับ ลักษณะต้นอ่อนนะครับ จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ อ่า จะเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็ไม่มีไม่มีปะที่ลำต้นนะครับ ก้านใบปิดนะครับ ลักษณะใบสีเขียวนะครับ เข้มนะครับ มีครีบก้านใบสีเขียวขอบดำนะครับ ลักษณะของอ่าใบจะกว้างโค้งลงนะครับ นี่ฮะใบกว้างโค้งลงนะครับ อ่า นี่ครับ โคนใบมนนะครับ ตำแหน่งของโคนใบจะมีสองข้างเท่ากันนะครับ ก้านช่อดอกไม่มีขนนะครับ ลักษณะของใบประดับกว้างนะครับ ปลายใบมีใบประดับมนไม่ม้วนงอนะครับ การเรียงของใบใบประดับอ่าเหลื่อมซ้อนกันชัดเจนนะครับ นี่ฮะใบประดับด้านนอกสีน้ำตาลอมแดงนะครับ มีไข่เยอะนะครับ ด้านในโคนประดับด้วยสีเหลืองซีดนะครับ แล้วก็ในปลายใบประดับสีชมพูแดงอมชมพูนะครับ ลักษณะสองทรงเครือนะครับ กับพื้นดินปลายก้านช่อดอกโค้งลงนะครับ ดอกมีก้านดอกยาวดอกดอกทุยดอกขาวนะดอกยาวนะฮะดอกมีก้านดอกยาวนะครับ ลักษณะของผลเล็กสั้นนะครับมีเหลี่ยมชัดเจน แล้วก็ปลายผลมีลักษณะจุกยาวชัดเจนนะครับ
ที่มันมาสองเครือนี่สองเครือ
นี่ฮะ
ออกสองปีแล้ว
การเรียงของผลเป็นระเบียบนะครับจำนวนต่อหวีก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด หวี หวีหนึ่งก็มีประมาณ แปดถึงสิบ ผลนะครับ ผลดิบจะมีจะมีสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็ การเรียงของผลเป็นระเบียบนะครับจำนวนหวีต่อเครือก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด หวีนะครับ นี่ครับดูลักษณะของลำต้นเลยฮะ
หน่อก็หลายตัวเนี่ยเนาะ
ดูลักษณะของลำต้นเลยครับ ก็นี่ฮะ ผลดิบมีสีเขียวเข้มนะครับ มีริ้วด่างขาว เมื่อสุกเนื้อผลสีขาว มีเมล็ดมากนะครับ เมล็ดจะเป็นสีดำ ผนังเมล็ดหนาและแข็งแรงนะครับ และแข็งครับ นี่นะครับ ส่วนตัวของลูกน้อยกอยใจเขานะฮะ นี่ครับ ดูเลยนะครับ ลักษณะของต้นนะครับ สวยงามฮะ นี่ครับ ก็แทงหน่อในระดับหนึ่งแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ประมาณสักสองเดือน น่าก็จะได้ปล่อยแล้วฮะ ต้นแม่นะครับ ด่างชัดเจนเลยครับผม สวยงามมากเลยฮะ พี่น้องครับ ก็เป็นที่นิยมมากเลยครับ สำหรับคน